สวัสดีครับผมน้องภูมิ Thungna Channel ครับมาครับมามื้อนี้นี่ครับได้เนื้อมาครับมื้อนี้ที่พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาลาบกินครับผม มื้อนี้ครับมาเรียบไปเรียบร้อยเด้อครับผมนี่ เป็นไงครับผมเฮ็ดจะแซ่บสู่พ่อแม่พี่น้องกินครับมาครับอันดับแรกครับผม ใส่บักพริกครับผมตามใจชอบด้วยครับค่อยๆใส่ด้วยครับลมมันแห้งมันสิพัดเข้าตา อืมเดี๋ยวน้องภูมิกับเทศเผ็ดจังหน่อยครับผม นี่ อืม เฮ็ดแซ่บนัวๆโหลดเฮ็ดมื้อนี้เขาครบโหลดครับผมพี่น้อง ผงนัวครับจังหน่อยครับผม อืม ข้าวคั่วครับมันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้าวคั่ว ใส่หลายๆเลยครับข้าวคั่วให้มันหอมๆครับผม คุยกับเขา อืม น้ำปลาครับน้ำปลา จังหน่อยกันครับผม อืม ใส่ดีครับ อืม พูดเป็นตะพ่อครับนี่เดี๋ยวใส่ขวดน้ำจังหน่อยครับ เดี๋ยวจะเสียบสู่พ่อแม่พี่น้องกินรสมื้อนี้ เฮ็ดขมๆไปรสครับอืมจังสี่แล้วครับผมผมพี่น้องมาเบิ่งครับมาเบิ่งพี่ อืมมาเบิ่งพี่ครับผม อืม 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 หอมหอมครับผม หอมครับหอมแน่ครับพ่อแม่พี่น้องไง เดี๋ยวภูมิลองชิมมึงครับ อืม ขันเข้มครับ อืมเพิ่มไปหน่อยครับช่วยดีเพิ่มจังหน่อย ท่านใดถึงรถหน้าครับผมท่านใดจัดจานนะ อืมขมขมๆเดี๋ยวผมใส่ผงหน่อยจังหน่อยครับผมพี่น้องครับ อืม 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 เบิ่งผีครับผม อืมมาครับเดี๋ยวซิมมึงกันจังหน่อย ดีครับผม ต้นหอมครับผม อืม หอมแดงครับใส่ลงไปครับ อืม อืม เสียบด้วยครับผม ปลาถูก อืม ปาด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  อืม มาครับใส่เกียร์หยิบมือหนึ่งครับผม ใส่ยิบเดียวครับผมอืม อืม อืม มันกระคักมันกระคักครับ อืม อืมพร้อมเสิร์ฟตัวครับวันนี้ครับ อืม ตัวบอหลายครับผม อืม อืมโอ้โห อืม เดี๋ยวผม มามาครับลาบงวดแซ่บๆกับน้องพุ่มครับผมมาครับมาพ่อพี่น้องครับแซ่บๆกับน้องพุ่มครับ มาครับมา มาครับมาพ่อพี่น้องครับ มาซิมอย่างจริงจังครับผมพ่อพี่น้องครับนี่เกี่ยวกับเขาครับผม มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับทั้งไก่ทั้งไก่ครับแซ่บๆกับน้องพุ่มครับลาบงัวครับผม นี่ คุยกับข้าวมีไงครับผม อืม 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 มันครับมันแน่ผม อืม มามาพ่อพี่น้องครับ ผู้ใดมากิมนั่นนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe น้องพุ่มหน่อยเด้อครับผมอยากให้เฮ็ดอีกก็เมนมาเด้อครับพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย